เทศบาลตำบล Huaiyod โดยนายธวัชชัย วรพงษ์พัฒน์นายกเทศมนตรี ขอเชิญประชาชน ร่วมหล่อเทียนพรรษา สมโภชเทียนพรรษา และแห่เทียนพรรษา เนื่องในวันเข้าพรรษา ประจำปี 2555 ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนเทศบาล Huaiyodviทยา และวัด Huaiyod ร่วมพิธีหล่อเทียนพรรษาเอกและสมโภชเทียนพรรษาวันอังคารที่ 31 กรกฎาคม 2555 เริ่มเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนเทศบาล Huaiyodviทยา และวันพุธที่ 1 สิงหาคม 2555 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไป ร่วมขบวนแห่เทียนพรรษาไปถวายวัด Huaiyod อย่าลืมมาร่วมทำความดีตลอดเข้าพรรษานี้ด้วยการลดอบายมุขงดเหล้า เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและจรรโลงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป
ธรรมะประจำ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า เราต่างเกิดมาใช้กรรม จงอยู่ในศีลในธรรม